วันนี้เรามาคุยกันเรื่องผลประกอบการล่าสุดของ สอง ยักษ์ใหญ่กันครับ AMAZON กับ APPLE คือบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่เยอะมาก แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนน่าติดตามจริง ๆ ครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ ความล้มเหลวครั้งใหญ่เนี่ยมันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่เนี่ยแหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกัน โดยเฉพาะเรื่องของ AMAZON เลย ดูตัวเลขนี้กันก่อนเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือการเติบโตของรายได้ Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า คือมันเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งแบบไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะครับ ตัดภาพมาที่ APPLE กันบ้าง ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันครับทำสถิติใหม่ไปเลยกับรายได้จากฝั่งธุรกิจบริการ สูงถึง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ต้องจับตาดูเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่เรื่องแรกเลย ก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของ AMAZON ธุรกิจคลาวด์ที่เรียกว่าไม่มีใครหยุดได้จริงครับ น่าจะยังจำกันได้นะครับกับเหตุการณ์ที่ เอ ดับเบิลยู เอส ล่มครั้งใหญ่ ตอนนั้นคือกระทบกันเป็นวงกว้างมากเลยนะ ตั้งแต่ธนาคารแอปต่างๆ ไปจนถึงเตียงนอนอัจฉริยะยังใช้ไม่ได้เลย คือมันเป็นวิกฤตที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า โลกเราทุกวันนี้พึ่งพา เอ ดับเบิลยู เอส มากขนาดไหน แต่ทีนี้ครับ จุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ ถึงแม้จะเจอปัญหาระบบล่มครั้งใหญ่ขนาดนั้น แต่ผลประกอบการกลับสวนทางแบบสุดๆ ไปเลย ลองดูสิครับ เอ ดับเบิลยู เอส ทำรายได้จริงไปตั้ง สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์เนี่ย ซึ่งมันสูงกว่าที่ Wall Street คาดการไว้อีก เรื่องนี้มันชัดเจนมากครับ ขนาด ซี อี โอ อย่าง Andy Jassy ยังออกมายืนยันเองเลยว่า การเติบโตของ เอ ดับเบิลยู เอส รอบนี้เนี่ย มันเป็นอัตราที่เราไม่ได้เห็นกันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว คือมันเป็นปรากฏการณ์จริง ๆ ครับ แต่เรื่องของ AMAZON ยังไม่จบแค่นั้นครับ มันมีมุมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือท่ามกลางผลประกอบการที่ออกมาดีเยี่ยมขนาดนี้ บริษัทกลับประกาศเลิกจ้างพนักงานไปถึง หมื่นสี่พัน คน โอ้โห เรื่องนี้ทำเอาหลายคนงงไปตามๆกันเลยครับ แล้วคำอธิบายที่ออกมาจาก ซี อี โอ ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ครับ เขาบอกว่าการเลิกจ้างครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องเงินเลยนะ แต่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรต่างหาก คือเขาต้องการปรับให้องค์กรมันคล่องตัว เหมือนกับบริษัทสตาร์ทอัพมากขึ้น เอาละครับ พักเรื่อง AMAZON ไว้ก่อน เรามาดูยักษ์ใหญ่อีกเจ้ากันบ้างดีกว่า APPLE นั่นเองครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าอะไรคือขุมพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนความสำเร็จของเขาในตอนนี้ ซึ่งก็คือกลุ่มธุรกิจบริการครับ ดูจากแผนภูมินี้สิครับ ชัดเจนมากเลย ธุรกิจบริการเนี่ยกลายเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ของ APPLE ไปแล้วนะครับ สัดส่วนรายได้เป็นรองแค่ iPhone เท่านั้นเอง นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าการปรับกลยุทธ์ของเขาเนี่ย โอ้โห ประสบความสำเร็จแบบสุด ๆ พอมาดูฝั่งฮาร์ดแวร์กันบ้างนะครับ iPhone กับ Mac เนี่ยยอดขายยังโตได้ดีเลย แต่ iPad กลับลดลงไป แปด ปดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี่แหละครับที่ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่าทำไมการที่ Apple หันมาโฟกัสธุรกิจบริการถึงเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก เพราะมันช่วยสร้างความมั่นคงในระยะยาวได้นั่นเองครับ โอเคครับ ทีนี้เราลองเอาเรื่องของทั้งสองบริษัทมาวางเทียบกันดูบ้าง เพื่อจะดูว่าเขากำลังเจอกับความท้าทายจากข้างนอกที่เหมือนเหมือนๆกันยังไง โดยเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ กับเรื่องกำแพงภาษีครับ ถ้าพูดถึงสงคราม เอ ไอ นะครับสองเจ้านี้มีกลยุทธ์ที่ต่างกันชัดเจนเลย ฝั่ง AMAZON เนี่ยจะเน้นเอา เอ ไอ ไปใช้กับเบื้องหลัง พวกโครงสร้างพื้นฐาน การทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่น ผู้ช่วยช้อปปิ้ง Rufus หรือรถแท็กซี่ไร้คนขับ Zoox ส่วน Apple เนี่ยเขาจะทุ่มไปที่การพัฒนาประสบการณ์ของผู้ใช้งานแบบตรงๆเลย อย่าง Siri เวอร์ชันใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความท้าทายใหญ่เหมือนกัน ก็คือนโยบายการค้าระหว่างประเทศนี่แหละครับ ดูข้อมูลสิครับ Apple ต้องรับภาระค่าภาษีไปแล้ว แปดร้อย ล้านดอลลาร์ และยังคาดว่าจะเพิ่มเป็น พันหนึ่งร้อย ล้านในไตรมาสหน้าอีก คือเป็นตัวเลขที่เยอะมากจริง ๆ นะครับ ส่วนฝั่ง AMAZON ที่ทำ e-commerce ก็แน่นอนว่าอ่อนไหวกับนโยบายพวกนี้เหมือนกัน พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วนะครับ เราน่าจะพอเห็นภาพอนาคตของทั้งสองบริษัทชัดขึ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองสรุปประเด็นสำคัญสำคัญๆแล้วก็มองไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันเลยครับ ตารางนี้สรุปได้ดีมากเลยครับ มันคือภาพรวมกลยุทธ์ของทั้ง สอง บริษัท เริ่มที่ AMAZON ก่อนเลยนะครับ จุดแข็งของเขาก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส โครงสร้างพื้นฐานคลาวด์นี่แหละ ส่วนเดิมพันในอนาคตก็คือการเอา เอ ไอ มาขับเคลื่อนธุรกิจ ในขณะที่ Apple เนี่ยจุดแข็งคือระบบนิเวศของผู้บริโภคที่เหนียวแน่นมาก และเดิมพันในอนาคตก็คือธุรกิจบริการกับ เอ ไอ ที่เน้นไปที่ตัวบุคคลเลยครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ครับ ระหว่างกลยุทธ์ที่เน้นโครงสร้างพื้นฐานแบบ AMAZON กับกลยุทธ์ที่เน้นระบบนิเวศแบบ Apple คิดว่าแนวทางไหนกันครับที่จะเป็นผู้ชนะตัวจริง ในโลกอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดปุ่ม Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง หรือคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เลยครับ การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับช่องมากจริง ๆ รับรองได้ว่าทุกบาทที่คุณให้จะถูกนำไปพัฒนาคลิป และข้อมูลให้ดียิ่งขึ้นครับ